กูก็อ่านอยู่นี่ไง บอกนะว่าไม่เคยอ่านหนังสือโป๊
ทีหลังก็บอกกันก่อนดิวะ ทำแบบนี้มันเสียเวลา
อย่างที่รู้กันว่า ชมรมของเรา เป็นชมรมที่เก่าแก่ที่สุดในโรงเรียน สมาชิกแต่ละคนที่จบไป เป็นถึงหมอ อาจารย์ และนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากมาย แต่กว่าพวกเขาจะไปถึงจุดนั้น เขาก็เริ่มจากจุดเล็กๆอย่างชมรมหนังสือนั่นแหละ พวกมึงอยากรู้สูตรลับของความสำเร็จกันไหม ถ้าอยากรู้ ก็ลองเปิดหนังสือของชมรมดูได้เลย
โคตรคลาสสิกเลยว่ะนี่อะตำนานหาไหนก็ไม่มีแล้ว
แล้วปีนี้เรามีสมาชิกใหม่ด้วยนะ นักเขียนโปรแกรมมือฉมัง จะมาช่วยแฮ็ก firewall ของโรงเรียน เดี๋ยวชมรมเราจะอัปเกรดจากชมรมรักการอ่าน เป็นรักการ stream แล้วเว้ย
นี่มันชมรมรักกันอ่านไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไง ถามอะไรวะ
อ่านหนังสือโป๊เนี่ยนะ
การที่เราจัดตั้งชมรมนี้ขึ้นมา ก็เพื่อให้พวกเราทุกคนได้มีประสบการณ์ไว้ใช้ในชีวิตจริงไง ไม่ว่าจะชายจริงหญิงแท้ เกย์เลสไบทรานส์ เรามีหมด ไม่ปิดกั้น นี่มึงไม่ชอบหนังสือโป๊เหรอ
กูเข้าใจนะเว้ยว่ามันปกติอะแต่นี่มันชมรมรักกันอ่านไม่ใช่เหรอ
กูก็อ่านอยู่นี่ไง บอกนะว่าไม่เคยอ่านหนังสือโป๊
ทีหลังก็บอกกันก่อนดิวะ ทำแบบนี้มันเสียเวลา